ลาดชัน
แม่นี่ลาดจริงๆ ก็บอกขึ้นที่ชันหน่อยนะ
นี่คือส่วนของหน่อยที่บอกไว้
อยากดูของดีๆก็ลำบากอย่างนี้อ่ะ ถ้าใจ ชอบ
ชอบอยู่ ที่คำนี้
หุยเล่หุย ฟังจากเสียงนะคะ
ทางนี้นะครับ
หุยเล่หุย ดันค่ะกำลังดัน Thank you เจดันค่ะ มาค่ะ
เอาพูดอีกสักหน่อย
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วใกล้หมดแรงแล้ว
ค่ะ
ใกล้เนี่ย
เล่นนะคะ ตามมาค่ะ